อรักครับ เขาเป็นเพื่อนจริงๆ เหรอครับ <laughs> กระต่ายน้อย พ่อยายอ่านหนังสือบ่เก่งคือกัน <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ เขียนอ้าว ยายเล็กสวัสดีนะ คุณจิรนันท์ตอบหน่อย คุณแม่เขียนครับ ไป ไปละ ท่องว่าอะไรเวลาเดิน อัน กะเพิ่นกะบ่มีหยังให้ท่อง คุณแม่ คุณแม่ ซื้อ ซื้อพริกไทย <laughs> ซื้อพริกไทย เพราะว่า อั่น เฮาก็เว้าไปของเฮาเนาะ มีความสุขไป ไปหาเพื่อน อืม แวะมาหาก็ได้เด้อคุณยายเล็ก ไปหาเพื่อนหลายๆท่านเจอใครก็แวะ คำผิวอยู่ที่สวนมะละกอนะคะคุณแม่ โอ้ คุณแม่มีสวนมะละกอบ่จ๊ะ ลงมาหน่อย ค้างแล้วลงมาไม่ได้ กระต่ายน้อยร้อยใจเป็นคนที่ เป็นไปบ่ได้ <laughs> นั่นคือบ่อยู่ในใจ <laughs> คุณแม่บุญมี <laughs> เพราะอย่าน้อยใจปานนั้นเด้อกระต่ายน้อย มาส่งแรงใจครับ จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบ <laughs> อยู่บ้านนั้นบ้านนี้เวลาขับ เวลาขับออกไปทำงานมันอันตรายไม่ลงจ้า <laughs> แม่บุญมีกินบ่ลงเด้บัดนี้ <laughs> ยายก็กินบ่ลงคือกัน ไม่เคยกิน คุณทุกคนเนาะ ขอบคุณมากๆ ขอเป็นคนที่เธอรัก เอาคำพูดของฉันไปพิจารณาเล่นน้ำได้ละก็ไปเล่นน้ำหลายๆ ตอบไปหลายๆอันได้ก็ ก็ออกมา ฉันบอกได้แค่ว่าเขาเป็นเพื่อนเองนะจ๊ะ ตัวเองทำอะไรไว้บ้าง พูดให้ได้ยี่สิบนาทีอ๋อเหรอ เดี๋ยวหนูขอตัวก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน ไปเข้าวัดก็คิดฮอดหมู่อยู่ แต่ก็บ่มีปัญญาเนาะ ก็เลย เฮาก็อยู่ในจุดนั้นเนาะ มันเลยเป็นอันบ่อันนี้ปานใด บ่สะดวกปานใดนะ <coughs> ว่าฉันมีอย่าง <laughs> มีอย่างนี้ อบต. บ่ <laughs> มาก เป็นเพื่อนกันมานานมากเนาะ เขาถามว่าแน่ใจเหรอที่จะเอาใจมา คุณแม่คะ ขออนุญาตไปก่อนค่ะ คุณ คุณวันนี้เราขออนุญาตนะ คุณแม่ ขอบคุณนะจ๊ะ มาทักทาย ขอบคุณจ้า คุณกระต่ายน้อย สวัสดีครับ คุณแม่ ครับ คุณนาดเลย คุณขอเป็นคนที่เธอรักกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ คุณแม่คำผิวเอ๋ย ตัว ตัวใดบ่ถืกยายก็ตืบคนเดียว ตอบกลับ สวัสดีครับ คุณแม่มณีขันแดงเอ๋ย มาแล้ว คุณแม่บุญมีก็ทักทายเด้อ หนูจิรนันท์ คุณยายเล็กกำลังรับชมค่ะ จะไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าถ้าทำงาน ทำงานหลาย สวัสดีจ้า ลูกชายกระต่ายน้อย เพิ่นทักทายลูกชายกระต่ายน้อย ถือแส้ไว้เลยคุณแม่ กระต่ายน้อยน่ะโลเล <laughs> จ้า อืม ครับ หัวใจของกระต่ายน้อย มอบให้หมดเลยนะครับ อ้าว เป็นเอียงนี่ อสมบ่ ที่เป็นเพื่อนกันมานานมาก เฮ็ดบ่เป็นใดก็สิไปถามเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเอ้ย <laughs> จิรนันท์ สวัสดีไม่ต้องโดนอะนะแม่เว เวทีค่อยลง <laughs> ยายแต๋วสวัสดี คุณแม่ คุณแม่ ซื้อ ซื้อพริกไทย <laughs> ซื้อพริกไทย คนที่เธอรักครับ คอยไม่มีใครหรอกไปคาดว่าเนาะ เห็นดวงตาอยู่แล้วก็กระต่ายน้อย แล้วก็คนที่เธอรักเนาะ ขอบคุณมาก ฝนตกแรงไหมครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย เวลาไม่ได้คุยกับเธอ ก็เป็นเหงาเหงา โอ้ สบายใจ ขึ้นหน่อยนะคะแม่สบายใจแล้ว กระต่ายน้อยเต้นเข้าป่าสบายใจแล้วหนูขึ้นไลฟ์หนูเป็นใจ เป็นหยัง แต่ก็สร้างสีสัน ขอบคุณนะคะคุณตาที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ ได้ยินแล้ว ถึงให้ถึงยี่สิบนาทีนะจ๊ะสิบห้านาทีแล้ว สิบหกนาทีโอ้ยสิบเจ็ดนาทีแล้วเหลือสามนาที แม่บุญมี แม่แบด <laughs> อีกแล้วคุณแม่ เฮาเฮาเฮาเฮ็ดให้มีความสุขเนาะอย่าไปอย่าไปเฮ็ดหงอยเหงาเด้อ คนที่เธอรักสวัสดีค่ะคุณแม่มาส่งกำลังใจคุณแม่คำผิวแล้วมาส่งกำลังใจขอบคุณนะจ๊ะคุณแม่ มาส่งยายเล็กแต่ยายเล็กก็อ่านไม่ ออกตอบไม่ได้สักคำ นอกจากเจ้าคนเดียวเออแล้วก็มีเจ้าคนเดียวได้ล่ะ ฝนนั่นตกเดียวนี่ฝนตก ยายเอาท้องฟ้าให้เบิ่งเลยนี่ บ้านยายมันอยู่ครับคนที่เธอรัก นี่คนที่เธอรักคนเดียวนะครับ เด้อเบิ่งแม่เด้อ <laughs> ถือแส้ไว้อยู่ได้นี่ <laughs> มักไป <laughs> หนูรัตดาเอ้ย กระต่ายน้อยลืมพี่รัตดาแล้วอยากร้องไห้ เฟซบุ๊กสวัสดีจ้า ยายมารายงานตัวเนาะ มาตามหา ยายน้อยเป็นอิสระบ่ สวัสดีจ้าคุณพ่อสนัน สวัสดีครับเรากระทักทายมาเนาะ สวีวัน นาหนองขามสวัสดี ตะ ทุกคนว้ายสวัสดีคุณน้อยทาพิไม้คุณแม่บุญมีกะทักทายเนาะมักได้คุณน้อย ยายเล็กสวัสดีเชื่อมั่นไม่ได้เลยกระต่ายน้อยเอ๋ย <coughs> ทักทายเพื่อนทุกคนรอบห้องเนาะสวัสดีจ้าเรา <coughs> เราก็ทักทายไป ดีใจนะคะที่คุณแม่ขึ้นไลฟ์แล้วมีความสุขแต่เวลา ขู่กันก็ตอบเข้าไม่ได้นะว่ายังไงเพราะว่าเป็นคนที่เจ้ากระต่ายน้อยร้อยใจโอ้ <laughs> คือเอาหลายแต่ว่าเออเอาร้อยใจเลยต่ายน้อย เจ้าอย่าน้อยใจไปเลย น้อยใจทำไมนะกระต่ายน้อยเอ๋ยสี่ดวงตา สี่ดวงตาสวยๆกระต่ายน้อยเอาไม้สอยแม่บุญมีลงมาหน่อย <laughs>